คุณหมอคะ ฉันต้องทำอะไรอีกเหรอคะ
อ๋อ เดี๋ยวคุณหมอต้องเตรียมเอกสารสักครู่นะครับ เดี๋ยวเชิญรอด้านนอกก่อน
ค่ะ
อุ้ย
หมอคะ ช่วยฉันหน่อยนะคะ เขาพยายามที่จะวางยาฉันค่ะ
เดี๋ยวนะครับ แต่เขาคือน้องสาวคุณไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ค่ะ
คุณแน่ใจนะครับ
คือ พ่อของพวกเราเนี่ย เขาตัดสินใจยกมรดกให้กับฉัน น้องสาวเขาไม่พอใจค่ะ เขาก็เลยเอาอะไรบางอย่างใส่ในแก้วของฉัน แต่ว่าฉันเห็นพอดี ฉันก็เลยไม่ได้ดื่มไปอะค่ะ
แล้วทำไมคุณต้องแกล้งตุยด้วยล่ะครับ
ฉันอยากเปิดโปงเขาค่ะ ฉันอยากมีหลักฐานเพื่อเอาไปต่อรองกับเขา คุณหมอช่วยฉันหน่อยนะคะ ค่ะ
คุณครับ เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับ ร่างพี่สาวคุณหายไปไหนไม่รู้ครับ
จะบ้าเหรอคะ คนมันตุยไปแล้วจะเดินออกมาได้ไง
ก็นั่นแหละครับ มันน่ากลัวมากเลยครับ หมอขอตัวก่อนนะครับ ไม่เจอเหรอ
ซีน้องรัก ได้ยินเสียงพี่ไหมจ๊ะ
ไม่จริงอะฉันตาบอดฉันตาบอด
นี่แกทำกับฉันแบบนี้ได้ยังไง
หนูไม่ได้ทำหนูไม่ได้ทำหนูไม่รู้เรื่อง หนูไม่รู้เรื่อง
ฉันจะตามหลอกหลอนแกไปทุกที่ แกไม่มีวันมีความสุข <laughs> แต่ถ้าแกสารภาพเนี่ย ฉันอาจจะให้อภัยแกก็ได้นะ
โอเค โอเค หนูยอมแล้วก็ได้ หนูก็แค่อยากได้บริษัทพ่อหนูให้พี่กินยาหนูขอโทษนะหนูก็ไม่ได้ตั้งใจอะ
เฮ้ย ใส่ผ้านี้จนร้อนไปหมดแล้วเนี่ย
คุณมะนาวแสดงละครเก่งมากเลยนะครับ น่าจะเป็นดารานะ อ๋อ คุณซีครับ หมอบันทึกหลักฐานไว้หมดแล้วนะครับ
เดี๋ยวนะคะ แล้วนี่มัน
เลิกทำหน้ากลัวได้แล้ว ทำหน้ากับเห็นผีนั่นแหละ ทุกอย่างมันจบแล้ว น้องรัก